เอ่อสวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับมีดหมอหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วครับ เท่าที่ผมพบเจอมากับตัวเองนะครับไม่ได้ ไม่ได้ฟังจากเล่าคนอื่นมานะไม่รู้ว่าประสบการณ์ของคนอื่นเป็นยังไงแต่ ที่ผมเจอมากับตัวนี่ผมขอมาแชร์ประสบการณ์ครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังครับมาเมื่อถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนผมอายุ ยี่สิบเอ็ดครับตอนนั้นผมไปบวชอยู่ที่กำแพงเพชรอำเภอลานกระบือ ผมเป็นคนนครสวรรค์ครับแต่ผมไปบวชอยู่ที่นู่นครับผมไปบวชอยู่กับหลวงลุงหลวงลุงผมบวชอยู่ที่นู่นผมกล่าวว่าจะให้ท่าน คอยสอนคอย อบรมไปบวชอยู่กับท่านอยู่ประมาณหนึ่งพรรษาครับผม ก็ประมาณห้าเดือนแหละครับเพราะว่าต้องบวชก่อนเข้าพรรษาประมาณ หนึ่งเดือนต้องหาฤกษ์บวชแล้วก็ก่อนจะสึกก็ต้องรับกฐินให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สึก ครับก็ไปบวชอยู่ที่นู่นประมาณหนึ่งพรรษา ช่วงประมาณ ก่อนเข้าพรรษาเนี่ย อ่าก่อนเข้าพรรษาประมาณสัก วันสองวัน มี มีชาวบ้าน อ่ามีชาวบ้านมีพ่อแม่ลูก ลูกชายเขาแล้วก็เมียเขามากันสี่คนอุ้มเมียมาประสบการณ์ที่ผมเจอนะตอนนั้นผมขอใช้ คำพูดในตอนที่ผมเป็นพระนะอ่ะตอนนั้นผมนั่งฉันเพลอยู่ อ่านั่งฉันเพลอยู่ที่วัดพระก็นั่งฉันกันพร้อมกันหมด ประมาณ ห้าหกรูปนั่งฉันพระเขาก็อุ้ม อุ้มเมียเข้ามา อุ้มเมียมาเมียเขาโดนผีเข้าเขาบอกว่าเมียเขาโดนผีเข้า ส่วนตัวแล้วผมไม่เชื่อหรอกครับเพราะว่า ผมยังไม่ชอบพระยังไม่เล่นพระแล้วก็ยังไม่มีมีดยังยังไม่รู้จักมีดหมอแล้วก็ยังไม่ได้เล่นพระยังไม่ได้ชอบพระเครื่องผมเพิ่งบวชใหม่ๆก็เลยไม่ได้ศึกษาสนใจอะไร ผมก็ เขาก็อุ้มมาในวัดถามว่าพระทำอะไรพระทำอะไรไม่ได้ครับพระยืนมองเขาก็อุ้มมาแต่ผัวเขาน่าสงสารมากเลยนะครับคนที่อุ้มเมียมาอ่าอุ้มมาผัวเขาน่าสงสารมากเลยคือเข้าใจว่าเออผัวรักเมียแล้วแบบประมาณว่าเมียเขาโดนผีเข้า อ่าเมียเขาโดนผีเข้าพระก็ไม่รู้จะทำยังไงพระทำอะไรไม่ได้เขาก็นั่งมอง ผู้หญิงที่โดนผีเขาก็มองพระมองตาทะเหม็ง มองมองมองหลวงตาที่ผมรู้จักหลวงตาบอกว่าโอ้โหไม่ได้กลัวพระกลัวเจ้าเลยเนาะผมยังจำเสียงหลวงตาที่ วัดได้เลยพูดแบบผมไม่ได้กลัวพระกลัวเจ้าเลยเนาะผีสมัยนี้ผมเองก็ยังไม่เชื่อหรอกไม่คิดว่าอาจจะเป็นอะไร แต่ผัวเขาก็เล่าให้ฟังนะว่าเขาว่าทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างอ่าก็เลยต้องไปรื้อบ้านไปรื้อปลวกถังที่ดินอะไรประมาณนี้ใช่เขาไปรื้อเหมือนว่าเขาไปรื้อบ้านมาแล้วไปทำอะไรเกี่ยวกับปลวกไปรื้อปลวกนี่แหละ แล้วพอกลับมาตกเย็นเมียเขาก็เป็นอย่างนั้นเลยเป็นมาสองวันแล้วครับตอนนั้นที่เขาเล่าให้ฟังนะว่าเขาเป็นมาสองวันแล้วไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยอุ้มมาวัดวันนั้นพออุ้มมาวัด พระก็ทำอะไรไม่ได้ แต่มีพระรุ่นเดียวกับผม เขาบวชรุ่นเดียวกับผมนี่แหละเขาบวชเข้าพรรษาเหมือนกันบวชเอาพรรษา บ้านเขาพระพระนี่เขาชื่อพระเอี้ยงอ่าเขาทำอะไรไม่ได้หรอกแต่บ้านเขาอยู่ ใกล้ๆวัดเลยบ้านเขาอยู่หลังวัด อ่า ปู่เขาเป็นสัปเหร่อ อ่านี่คือปู่เขาเป็นสัปเหร่อเขาก็ ก็มีคนไปตามพระเอี้ยงไม่ได้ไปตามนะมีคนไปตามปู่ของพระเอี้ยงเนี่ยมา พอตามมาปุ๊บผมก็ไปยืนดูนะตอนนั้นผมเป็นพระผมก็ไปยืนดูเอ๊ะเขาทำอะไรของเขา ผมก็เห็นเขาชักมีดออกมาแล้วเขาก็ลูบไปที่ตัว แป๊บเดียวร้องร้องนะร้องร้องแบบเสียงยังไม่ทันได้แหกปากอะไรเลยออกไปแล้วแล้วก็สลบไปเลย ผมก็เลยว่าหุ้ย ด้วยความที่เราแบบ เราไม่ได้เชื่อเรื่องพระไม่ได้เชื่อเรื่องมีดหมอเราแบบหุ้ยอะไรวะเขาทำอะไร ก็เลยแบบ พอดีเป็นปู่พระเอี้ยงพอดีไงก็เลยถามพระเอี้ยง ปู่พระเอี้ยงทำอะไร อ่าพระเอี้ยงเขาก็เล่าให้ผมฟังบอกว่า อ๋อ ปู่เขาใช้มีดหลวงพ่อกันน่ะ ผมก็ใช้ไม่เป็นหรอก อ่าผมก็ไม่รู้หรอกแต่รู้ว่ามีดที่เขามีอยู่เป็นมีดหลวงพ่อกันเขาก็พูดอย่างนี้ ในความที่ผมยังไม่ได้เล่นพระผมก็ถามว่าหลวงพ่อกันคือใครพระเอี้ยง <laughs> ครับพระเอี้ยงก็บอกผมบอกว่า เอ้า พระอาร์ตอยู่นครสวรรค์ยังไงทำไมไม่รู้จักหลวงพ่อกัน บอกผมไม่รู้ดิผมไม่ได้เล่นพระ จากนั้นมาผมก็มาศึกษา เปิด YouTube เปิดหนังสือเปิดนู่นเปิดนี่อ๋อหลวงพ่อกันก็เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิม มีวิชามีดหมออ๋อก็เลยแบบ เคยเห็นมากับตัวนี่คือประสบการณ์ของผมนะที่ผมเจอมาว่าโอ้โหมีดหมอหลวงพ่อกัน นี่ไล่ผีได้แสดงว่าโอ้โหมีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่ต้องดุน่าดู อ่ะก็เลยแบบผมก็เลยเชื่อใจมาตลอดเลยมีดหลวงพ่อกันแต่ไม่ใช่เล่มนี้นะเล่มนี้เป็น เล่มที่ผม ศึกษาเองส่วนเล่มเล่มที่เขาใช้ไล่ผีผมก็ไปขอซื้อเขานะเห็นบอกปัจจุบันหายไปแล้วไปเหน็บไว้ที่นาอือ เหน็บไว้ในทุ่งกลางนาผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลย หายไปแล้วพวกขโมยไปอ่ะผมก็ไม่ อ่าผมก็เลยแบบปัจจุบันผมยังติดต่อพระเอี้ยงอยู่แล้วผมเพราะว่าผมชอบมีดผมมาเล่นพระผมมาหัดเล่นพระเนี่ยเพราะว่าผมเห็น นี่เลยคือจุดเริ่มต้นของผม เพราะว่าผมเห็นประสบการณ์ใช่ผมเห็นประสบการณ์มาแล้วเพราะว่านี่เลยคือจุดจุดเริ่มต้นที่ผมแบบมาเก็บสะสมมีดหมอแต่ถามว่าผมโดนเกมผมโดนเกมมาเยอะมาก มีดเล่มแรกของผมนี่อยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเลยว่า เป็นมีดที่เก๊และฮาที่สุดผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้าครับเป็นมีดเก๊มีดหลวงพ่อเดิมครับเก๊และฮามากครับอ่าผมตั้งใจว่าจะเล่าให้เพื่อนฟังประสบการณ์โดยตรงที่ผมโดนมา เพราะว่ามีดเล่มแรกทุกคนจะต้อง คิดว่าแท้แล้วนอนกอดนี่ <laughs> มันมันเป็นอย่างนี้เลยผมนอนกอดตอนที่เป็นพระเลยอ่าแต่เดี๋ยวผมขอเล่าคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้ขอพูดกันเรื่องที่มันแบบประสบการณ์โดยตรงผมก็เลยแบบอุ่นใจเวลา ผมถามว่ามีดหลวงพ่อเดิมผมเคยเช่าไหมเคยเช่าครับแต่ผมก็ต้องปล่อยไปเพราะว่าราคาสูงกว่ามีดหลวงพ่อกันอาจจะได้แค่ผ่านกำไรนิดนิดหน่อยๆครับผมก็เลยแบบ เก็บแค่มีดหลวงพ่อกันก็ ก็พอแล้วครับ เพราะว่าราคาก็จะซอฟลงมาหน่อยผมก็เลยแบบ ไม่จำเป็นจะต้องหลวงพ่อเดิมครับแต่หลวงพ่อเดิมขลังอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงขลังกว่าอาจารย์ต้องขลังกว่าลูกศิษย์ อยู่แล้วครับแต่ผมก็อุ่นใจเพราะว่าผมเคยเจอประสบการณ์มาแล้วอย่างการใช้มีดหมอหลวงพ่อกันนี่คาถานี่ก็คือหลวงพ่อเดิมทั้งหมดเลยครับผมไปหาศึกษามาแล้วไม่มีคาถาหลวงพ่อกันเลย ก็คือว่าหลวงพ่อกันนี่คือต้องสืบทอดวิชาจากหลวงพ่อเดิมไม่เหมือนไม่เหมือนพระอาจารย์ท่านอื่นที่ไปเรียนก็ต้องใช้คาถาแยก อ่าที่ไปเรียนอย่างหลวงพ่อกวยก็มีเห็นเห็นเขาลงมาแล้วก็มีคาถามีดอยู่แยกออกไปของหลวงพ่อจ้อยนี่ก็แยกไปแต่ของหลวงพ่อเดิมนี่ก็คือใช้อันเดียวกับหลวงพ่อกันนี่จะใช้อันเดียวกับหลวงพ่อเดิม ก็จะใช้การรวมอาวุธทั้งห้าประการครับอ่าอาวุธทั้งห้าประการก็มี อาวุธทั้งห้าประการก็ก็ ผมจำไม่ได้มีอะไรบ้างก็มันอาจจะช้าหน่อยถ้ามาแยกแต่รู้ว่าคาถานี่คือสักกะสะ วชิราวุธังเวสสุวรรณสะคาถาวุธังยมนัสสะไนยนาวุธังอารวกสะทุสาวุธังนรายสะจักการาทุบุทังอ่านี่คือการเรียกชื่ออาวุธทั้งห้า ทั้งสามโลกกธาตุอ่าคือเป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดและก็รวมกันก็ท่องต่อไปว่า ปัญจอาวุธานังเอเตสังอานุภาเวนะปัญจอาวุธาพัตตปะขาวิจุนังวิจุนาโลมังมาเมนะพุสันติขจามุนหิโอกาเสติถาหิอ่าอันนี้คือคาถารวมอาวุธ ทั้งห้าประการไว้ในมีดส่วนการไปไหน พกติดตัวไปไหนก็แค่ก็คือการอาราธนาถ้าเราอาราธนาก็ตั้งนะโมสามจบ ก็ท่องว่าอาสังวิสุโลปุสสะภุพะนะโมพุทธายะอุตหาเลจานมะปะทะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจังพระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตุมาบิทาวินาศสันติอ่านี่คือคาถาอาราธนาเวลาติดตัวไปไหนมาไหน ก็จะใช้คาถาเดียวกับหลวงพ่อเดิมหมดเลยก็ ท่านเป็นศิษย์ที่สืบทอดตำรามาโดยตรงเลยสืบทอดวิชารับทอดรับรับวิชามาโดยตรงเลยก็ไม่ต้องใช้คาถา แยกอย่างมีดหลวงพ่อจ้อยก็จะแยกไปอีกแบบหนึ่งอ่ามีดหลวงพ่อกวยก็ผมเห็นผมตอนแรกผมก็หาอยู่นะว่าคาถาอะไร แต่ก็เห็นมีคนเอามาโพสต์อยู่ว่าคาถาเอาไม่เหมือนกันแต่ผมก็จำนะหลวงพ่อกวยนี่ผมก็นับถือ ผมนับถือมากเลยอ่าหลวงพ่อจ้อยผมก็นับถือมากทุกวันนี้ผมก็คล้องหลวงพ่อจ้อยอยู่ หลวงพ่อจ้อยก็จะแยกไปอันนึงแต่ของหลวงพ่อเดิมมาใช้กับหลวงพ่อกัน อ่าแล้วก็อ่าประสบการณ์ผมก็มาแชร์ มาแชร์ครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมแค่มาแบ่งปันครับผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆผมไม่ได้ชอบพระมาตั้งแต่สมัยก่อน สมัยตอนมีดเนี่ยผมไม่ได้แบบมาชอบ ทุกคนมันต้องมีมันต้องเห็นอะไรมาก่อนมันต้องชอบอ่าใช่มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีผมจะมาชอบมันเป็นไปไม่ได้คือผมเห็นก่อนเนี่ยผมถึงชอบผมถึงหลงไหลเกี่ยวกับมีดหมอ ใช่ผมถึงชอบเพราะว่าผมเห็น มันไม่มีหรอกอยู่ดีๆจะมาชอบ โดยที่แบบไม่มีเหตุไม่มีผลไม่เคยเห็นไม่เคยใช้อ่ะผมที่ผมชอบเลยเพราะว่าผมเจอประสบการณ์มากับตัวครับวันนี้ผมมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเป็นการท่องคาถาการใช้อาวุธการใช้ การใช้มีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันการท่อง คาถาปัญจเทพอาวุธคาถารัตนาเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ส่วนคลิปที่ว่าผมผมก็ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับมีดเก๊หลวงพ่อเดิมเหมือนกันที่ผมเจอมามัน ฮาด้วยเสียความรู้สึกด้วยฮาด้วยครับผมอยากทำเพราะว่าผมไม่อยากให้ใครอยากโดนมีดเก๊ผมผ่านมาแล้วผมก็ ผมเสียความรู้สึกครับแต่ผม ก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์ครับก็ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา ทำคลิปเกี่ยวกับมีดเก๊ให้ดูแล้วก็ เกี่ยวกับคาถาการใช้มีดหมอนะครับอ่าแล้วก็ วันนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับผมก็ อ่าไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมแค่แบ่งปันประสบการณ์นะครับผมก็ขอตัวก่อนนะครับวันนี้ครับครับสวัสดีครับ